สวัสดีครับ ครับผมคลิปนี้ก็สิเป็น อี พี ต่อนะครับผมจากจาก อี พี ที่ผมเล่าประสบการณ์นะครับผมประสบการณ์ที่เอ่อ อี พี แรกสิเป็นประสบการณ์ของผมแล้วก็ อี พี ที่สองสิเป็นเว้าเรื่องเอ่อประสบการณ์พ่อแม่เทื่อสิได้มาประสบความสำเร็จนะครับ อีนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับผมที่ผมสิเล่าสรุปให้ฟังนะครับ <coughs> เกริ่นขึ้นมาเลยก็คือ เริ่มแรกผมครอบครัวผม มีพี่น้องนะครับผมสามคนผมเป็นลูกคนกลางลูกชายเดี่ยวมีพี่สาวกับน้องสาวนะครับผมและครอบครัวก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับผมเริ่มแรกก็บ่ได้มีหยังเลยเทื่อสิได้มาปานนี้ก็ลำบากหลายคือกันครับคนรังสิมันมาขัดจังหวะ <laughs> ลำบากมาหลายคือกันครับบ่ว่าสิเป็นตั้งแต่จำจำความได้ก็คือขี่รถไปนำพ่อนำแม่แล้วขี่รถไปนำพ่อนำแม่ไปขายตลาดนัดนะครับผมนำศรีสะเกษนำในอุบลอุบลศรีสะเกษนี่นะครับแต่หลายๆอำเภอรวมกันนะครับไปมาหลายครับอันนั้นไอ้เรื่องเรื่องพัฒนาการเป็นจั่งใดก็นะครับพัฒนาการก็ได้บอกไปแล้วเนาะครับว่าเป็นจั่งใดพ่อแม่ได้อิหยังมาแนวใดความเป็นมาเป็นแบบใดนะครับจั่งสิได้จั่งมีปานนี้นะครับสำหรับตัวผมเองผมบ่ได้มองว่าเจ้าของเอ่อมีเงินมีหยังเลยเพราะว่าผมก็ใช้คำว่าบ่ค่อยขอดีกว่าเพราะว่าตอนขอมันก็มีอยู่นะครับขอไปหยังขอไปลงทุนเฮ็ดโน่นนี่นั่นนะครับตอนที่ผมเริ่มที่จะเกเรเลยนะครับตอนก็สิเป็นตอนขึ้นมัธยมเนาะมัธยม ม.หนึ่ง ม.สอง ม.สาม จั่งซี้ ม.หนึ่ง ม.หนึ่ง ม.สอง นี่เรียนอยู่นาจะหลวย ม.สอง ได้อยู่ครึ่งเทอมญ้อนว่าเกเรใช้คำว่าเกเรแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันสิบานปลายไปหลายเรื่องมันสิยาวเกเรพอเกเรเสร็จปึ๊บจากเด็กน้อยที่แบบว่าบ่เอาการเรียนหลบเรียนจั่งซี้นะครับก็ไปพ่อแม่ส่งไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำอยู่เขื่องในนะครับชื่อว่าค่ายมิตรไมตรีนะครับก็เป็นโรงเรียนที่ว่าติวหนังสือเพื่อที่ที่สิไปสอบอ่าทหารตำรวจสอบข้าราชการนะครับติวไปสอบ ก็ ม. สอง ผมก็มาเรียนอยู่เขื่องในฮอด ม. สาม จบ ม. สาม มาปึ๊บ ผมก็ไปสอบ ไปสอบนำเขานะครับ ก็บ่ได้แบบว่าอันนี้แหน่ดอกครับ แบบว่าบ่ได้ตั้งใจปานนั้นดอก ตามสไตล์ผมเนาะ บ่ได้ตั้งใจคักปานนั้น บ่ได้ตั้ง บ่ได้ว่าสิเอาดีเรื่องเรียนเรื่องหยังเลยนะครับ บัดนี้อยู่ไปโดนโดนหลายมันก็เข้าสมองเองแหมครับ พวกอิหยังล่ะ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อิหยัง ภาษาไทย ภาษาไทยนี่ก็อ่านผ่านผ่านเอา มันก็จำได้จั่งซี้นะครับ ก็สิมีเฮ็ดร่างกายให้เจ้าของแข็งแรงจั่งซี้ ไปแล่นซุมื้อจั่งซี้ เพิ่นพาแล่นมื้อละ มื้อละห้ากิโลซุมื้อจั่งซี้ เช้าแลง เช้าแลงก็สิเป็นสิบกิโลเนาะ จั่งซี้นะครับ ฝึกร่างกาย ว่ายน้ำอิหยังเพิ่นพาเฮ็ดเบิดนะครับ อยู่หั้น พอไปสอบ ไปสอบอยู่แปดอย่าง แปดอย่างหรือเจ็ดอย่างจำบ่ได้คือกัน ก็สิมีอิหยังล่ะ นายร้อยตำรวจ ใน นายเรืออากาศ ในโรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายร้อย จปร เอ่อ จ่าอากาศ ช่างฝีมือทหาร แล้วก็การไฟฟ้า แล้วก็ช่างกรมอู่ทหารเรือ สอบอยู่ส่ำนี้ล่ะ สอบอยู่เจ็ดแปดอย่าง ผมได้อยู่อันเดียว ติด สอบติดอันเดียวคือช่างกรมอู่ทหารเรือนะครับ ก็สอบได้ปึ๊บก็ส่ำไปเรียน ม. สี่ อยู่กรุงเทพนะครับ เป็นโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ อยู่ เอ่อ อยู่แถวโรง โรงบาลศิริราชนะครับ บัดนี้ก็ไปเรียนอยู่หั้นได้ เรียนสามปี จบมา มาบรรจุรับราชการ แล้วปึ๊บเฮ็ดงานได้สองปี แม่ก็ แม่โทรมาบอกว่า หลบมาซะมันบ่รุ่งดอกเพิ่นว่า มันบ่รวยเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าในตอน ตอนที่ผมเป็นทหารเรือน่ะ ผมก็ยังรับงานร้องเพลงนะครับอยู่หั้น นำ นำบาร์ นำอิหยัง นำร้านเหล้าร้านหยัง ผมก็ไปร้องเพลง รับเล่นดนตรี ร้อง ร้องเพลง ดีดกีตาร์อิหยังจั่งซี้นะครับ ไปเรื่อยเรื่อย แล้วพอลาออกมาแล้ว ลาออกมาแล้วปึ๊บ เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย เราคือมักเล่นร้านเหล้าแท้วะ คือมักเล่นร้านเหล้าร้านอาหารร้านอิหยังแท้ มักเล่นดนตรี ก็เลยเปิดร้านเหล้าบัดนี้ เปิดร้านเหล้า เปิดร้านเหล้าแล้ว ลงทุนไปก็พอสมควรครับ แต่ว่าประมาณสามสี่เดือนก็ได้คืนเบิด แต่ว่าตอนนั้นพ่อกับแม่บ่ บ่ให้จับเงินเดะครับ บ่ให้จับเงิน ไม่ให้จับเงินเลย พอสิมีเดือนสุดท้ายก่อนเบิดสัญญาเขาเจ้า ก่อนเบิดสัญญาเช่า เบิดสัญญาเช่า อือ หมดสัญญาเช่า เพิ่นก็ให้ผมบริหารเองเบิด โอ้ รู้สึกว่า โอ้ ได้ถือเงินแบบ อื้อหือ เป็นเงินที่น้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะ มันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา ว่า เฮ้ย เราหาเงินได้เองนี่แบบ โอ้โฮ มันมีความสุขจั่งซี้นี่เองว่ะ มันม่วน มันแบบ มันบ่กล้าใช้เว้ย สิใช้อิหยังดีวะ ซี้นะ จกเงินออกจากกระเป๋าก็ โอ้ย มันสิเปลืองบ่วะ จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ มันก็มี มันก็เป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งที่แบบว่าให้เราเรียนรู้ได้ว่า ควรใช้ชีวิตแนวใดกับสังคมนะครับ ควรใช้ชีวิตแนวใดกับการที่เราหาเงินมาเองนะครับ แล้วพอแล้วแล้วผมก็ไปบวช จบ เอ่อ ก่อนเบิดสัญญานะ ก่อนเบิดสัญญาแม่ว่าให้ไปบวช ผมก็ไปบวช ก็งานบวชผมบ่ได้จัดยิ่งใหญ่เดะครับ ผมเป็นคนง่ายง่าย แม่บอกว่าให้ไปบวชผมก็ไปบวช ผมก็แค่ไป ไปห่มผ้าขาวอยู่วัด ท่องบทมนต์อิหยังได้ก็บวชเลย ส่ำนี้นะครับ บ่ได้มีรถแห่มาตึมตั้มจัดงานเลี้ยงเอิ้นคนอิหยังเนี่ย ผมบ่มี ผมบ่มีเลย แล้วก็บ่คิดสิเฮ็ดพร้อม เพราะว่ามันวุ่นวาย ผมบ่มักแนวนั้น มันวุ่นวาย มันก็เมื่อย เพราะว่าผมเจอมาแล้วงานเจ้าภาพเจ้าของ งานแต่งพี่สาวผมมันเมื่อยแรง แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ บวชแล้วแล้วปึ๊บ ผมบวชไปหนึ่งพรรษา สวดกฐินแล้วพู้นล่ะ ผมจั่งสึกลาสิกขาออกมา ลาสิกขาออกมา แล้วก็มาอยู่บ้านได้อีกประมาณปีสองปี ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดร้านเหล้าช่วยหมู่อีก บัดนี้มีหมู่ทักมาว่าให้ไปเล่นดนตรีอยู่ดูไบ เป็นอ้าย เป็นอ้ายนะครับ เป็นอ้าย ชื่ออ้ายสเน็ค เป็นมือกีตาร์ของเพชรสหรัฐนี่ล่ะครับผม บัดนี้ก็เลยไปดูไบนำเพิ่น ก็พอมีเงินส่งคืนบ้านนะครับ ไปดูไบ เราแบบรวบรวบนะครับ รวบรวบเลย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิแบบรายละเอียดมันหลาย มันพ่อแม่พี่น้องสิบ่อยากฟังนะครับ รายละเอียดมันเยอะ ไปร้องเพลงอยู่ในผับที่ดูไบ เงินเดือนประมาณสามหมื่นบาท แต่ว่ามันได้หลายกว่าหั้นก็คือเงินทิปนะครับ เงินทิปมันได้หลายแรง ได้หลาย ได้หลายแรงเลยล่ะ ใช้คำว่าหลายแรง ไปนั้นก็พอสงกรานต์ผมก็หลบมา หลบมาแล้วปึ๊บ กลับไปใหม่ เพราะว่าสงกรานต์เขาหยุด เขาหยุดรอมฎอนนะครับ หยุดรอมฎอน
เอากูไปอาบน้ำ
เพชรลำดอนนะครับ บัดนี้ พอ
ต้นอย่างเนาะ
หลบมา หลบมาแล้วแล้ว เอ่อ กลับไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
อ่ากับว่าล่างจะสิหอดขวบหนึ่ง
ล้างอยู่สิไปอาบอยู่ หลบมา อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เนี่ยฮอดไสแล้วบัดกลับไป เออ กลับไป กลับไปอีกเทื่อหนึ่งกลับไป ได้อยู่ได้อีกประมาณสามเดือนนะครับ
จะบาปน้ำ
พอดี เอ่อ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ สิอาบอยู่
สุดเจ้าญี่ปุ่น
บ่ได้ใส่ชุดนี้ล่ะ เดี๋ยวจั่งไป เดี๋ยวจั่งไปเปลี่ยนอยู่พู้น
สองหมื่นอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอยู่พู้น
อันประเภทนี้เฮ็ดแล้วแล้วนี่ต้นไปตากเด้อ
เออเออ
ตากใส่ก็ได้
นะครับ
ตากมาใกล้ๆ
ลบไปแล้วพอดีโรงแรมปิดโน รีโนเวตนะครับ ก็เลยได้หลบมา
คำหนึ่ง
เลยได้หลบมานะครับ หลบมามาอยู่บ้าน พักว่าสิพักจักเดือนหนึ่งว่าสิหลบไปใหม่บัดนี้ พ่อผมก็เลยว่าอยากมาเบิ่งเขาเจ้าออดิชั่น พ่ออยากมาเบิ่งออดิชั่น ผมก็บินหลบมาเดะ พ่อมาบอกว่าให้ไปออดิชั่น ผมให้ให้ชวนชวนแบบว่าให้พาไปเบิ่งเขาเจ้าออดิชั่นสาวน้อย บาดนี้เอาไปเอามา พ่อให้ใบเอาใบสมัครมาให้ <laughs> ก็เลยได้เขียนให้เขา ผมก็ร้องเพลงแบบงงงของผมแหละ จักอิหยังเนาะ ลำเพลิน ลำแพนอิหยัง ลำลอง ลำยาว ลำเตยอิหยัง ผมบ่รู้จักดอก บ่รู้จักชื่อว่าเป็นแนวใด แต่ เมื่อได้มาอยู่ในจุดจุดนี้แล้ว ก็ต้องเรียนรู้พัฒนาเจ้าของต่อไปนะครับผม บ่ว่าสิเป็นไผก็ช่างแนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับ เรียนรู้พัฒนาต่อไปนะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ ซุมื้อนี้ก็ เอ่อ ว่าอยู่ตัวบ่ก็ บ่ครับ บ่ได้อยู่ตัว เพียงแต่ว่า พวกผมสี่คนที่ไปนำกันน่ะคอยซัปพอร์ตกัน คอยซัปพอร์ตกัน เออ มื้อนี้อ้าย อ้ายบ่มีเงินเดะ เออ บ่เป็นหยัง ขวัญชัย อังกูล ผมออกก่อนอ้าย เดี๋ยวผมออกให้ มื้อนี้คนรังสิมันบ่มีเงินเด้อ เออ เอาออก ออกไปไป เงินออกมาจั่งมาเคลียร์กัน ซี้นะ เพราะว่าพวกผมบ่มีมาลัยนำหมู่ พวกผม แก๊งผมน่ะสิบ่ค่อยมีมาลัยนำหมู่เพิ่น นะครับ เฮ็ดแล้ว แล้วก็เรื่องเอารถมานี่คือ ก็นี่ล่ะครับ อยากเฮ็ด YouTube อยากถ่ายนู่นนี่นั่นนำเพิ่น เห็นไหมครับ ยูทูบเบอร์หลายหลายท่าน เขาต้องเอารถส่วนตัวไปเพื่อที่จะถ่ายงานนะครับ ถ่ายคอนเทนต์ที่แบบว่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับ อีกอย่าง อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามารถทัวร์บางทีมันก็อาจจะ นอนไม่ได้เต็มอิ่ม ทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพ นะครับ ก็สิจ่มให้พ่อแม่พี่น้องฟังซื่อๆดอก <laughs> เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ คลิปนี้ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องก็แล้วกันนะครับเด้อสวัสดีครับ